ขนมครก ขนมไทยโบราณที่มีประวัติอันยาวนานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ล่าสุด ขนมครกได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 4 ในหมวด pancake ที่ดีที่สุดในโลก โดยเว็บไซต์ด้านอาหารชื่อดังอย่าง Taste Atlas มีการจัดอันดับขนมตระกูล pancake ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ซึ่งขนมครกไทยคว้าเป็นอันดับที่ 4 ด้วยคะแนน 4.5 ส่วนอันดับที่ 1 คือเครปจากประเทศฝรั่งเศส อันดับที่ 2 คือไกเซอร์มันหรือ pancake หวานจากเยอรมนี และอันดับที่ 3 คือเจียนปิงหรือเครปจีนจากประเทศจีน วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับขนมครกให้มากกว่าที่ขนมครกคือขนมไทยแท้ชนิดหนึ่งที่ทำทานกันมานานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาบ้านกระทะและเตาขนมครกขายกันแล้ว ก็แสดงให้เห็นว่าการทำขนมครกมีแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมทีขนมครกแบ่งออกเป็นสองใส่อะไรโรยหน้า เป็นเพียงกะทิหน้าเปล่า หรือถ้าจะโรยก็มีแค่ผักยังต้นหอมซอยละเอียด เพื่อเพิ่มกลิ่นให้หอมน่าทานเท่านั้น ในสมัยต่อมาเกิดขนมครกชาววังขึ้น จึงมีการดัดแปลงหน้าขนมครก โดยคนในวังจะเน้นไปที่การโรยหน้าขนมครก ที่มีทั้งหน้ากุ้ง หน้าไข่ หน้าหมู หน้าเผือก และหน้าข้าวโพด และจะมีการทำทานกันเองภายในบ้านหรือในวังเท่านั้น ส่วนปัจจุบันนั้น ขนมครกทำมาจากแป้ง น้ำตาล และกะทิ จากนั้นเทลงบนเตาหลุม ใส่หน้าต่างๆลงไป รอจนสุก แค่ออกจากเตา แล้วนำมาประกบกัน วางขายใส่กระทงใบตอง หอมกลุ่นชวนกินทุกครั้งที่เดิน เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับขนมครกว่าเดิมทีมันมีชื่อเรียกว่าขนมคนรักกัน โดยอิงเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งแป้ง ก็ร่วงลงไปใส่หลุมพรางของผู้ใหญ่บ้านต่อหน้าต่อตานายกะทิ นายกะทิจึงรีบกระโดดตามลงไปเพื่อหวังจะช่วยคนรัก ขณะที่สมุนของผู้ใหญ่บ้านซึ่งแอบซุ่มอยู่ ก็รีบโกยดินฝังกลบหลุมที่ทั้งคู่หล่นลงไปเพราะคิดว่าในหลุมมีเพียงนายกะทิคนเดียว นายกะทินอนกอดทับร่างของหนูแป้งลูกสาวของตนสิ้นใจด้วยรอยยิ้มที่ดูมีความสุขบนคราบน้ำตาของผู้ใหญ่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาอนุสรณ์แห่งความรักของนายกะทิกับหนูแป้งก็สืบทอดตำนานจนเป็นประเพณีตักบาตรขนมครกน้ำตาลทราย โดยชาวบ้านที่ศรัทธาในความรักของนายกะทิกับหนูแป้ง จะตื่นเช้าเพื่อเข้าครัวทำขนมที่หอมหวานปรุงด้วยแป้งและกะทิบรรจุหยอดลงหลุม พอสุกได้ทีก็แคะจากหลุม แล้วนำมาวางประกบหน้าซ้อนกันเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าจะได้อยู่ร่วมกันตลอดไป ขนมนี้จึงถูกเรียกขานกันในนาม ขนมแห่งความรัก หรือขนมคนรักกัน ต่อมาก็ถูกเรียกย่อๆว่าขนมครก โดยประเพณีตักบาตรขนมครก จะจัดขึ้นเป็นประจำที่วัดแก่นจันทร์ตำบลบางพรม อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามกล่าวไว้ว่า ขนมครกเป็นขนมเก่าแก่ ใช้ข้าวเหนียวดิบแช่กับน้ำจนชุ่ม มาละเลงลงในเบ้าขนมครก ใส่ไส้มะพร้าวทึนทึกขูด น้ำตาลทรายและงาคั่วเคล้าให้เข้ากัน ซึ่งปัจจุบันเหลือให้รับประทานอยู่ที่ชุมชนมอญคล้ายกันอีกด้วย แต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่ ขนมครกเขมรจะเป็นก้อนกลม2ชิ้นติดกัน ทอดในเตาขนมครกจนเป็นก้อนกลม รับประทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะ รสชาติจืด แต่กลิ่นหอมคล้ายกับขนมครกของไทยและอินโดนีเซีย โดยชาวอินโดนีเซียเรียกขนมชนิดนี้ว่าเซราบี แต่ไม่ว่าประเทศอื่นจะมีขนมลักษณะคล้ายคลึงกับขนมครกของประเทศไทย แต่ก็ไม่มีชาติไหนสามารถครองใจคนทั่วโลกได้เหมือนขนมครกของไทยอย่างแน่นอน